ภาพที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ คือไข่ ที่น่ากินที่สุดในโลก น่ากินใช่ไหมล่ะ แต่จะให้ไข่ดู perfect เบอร์นี้ได้ยังไงนะหรอ ลองมาดูคลิปนี้กัน ไข่ต้ม จะสุกมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับเวลาที่คุณใช้ต้ม แต่เวลาก็จะแปรตามน้ำหนักของไข่ด้วย วันนี้เราใช้ไข่เบอร์สองค่ะ ขั้นแรกต้องใส่เกลือลงไปในน้ำ จากนั้นก็หย่อนไข่ของคุณลงในหม้อน้ำแล้วค่อยเปิดไฟนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดค่อยจับเวลา พอครบตามที่ต้องการก็ตักขึ้น เอาน้ำแข็งมาสิ แช่ไว้เพื่อให้ไข่หยุดสุก เท่านี้ก็จะได้ไข่ที่ perfect ยอดเยี่ยมตามเวลาดังนี้ ส่วนไข่ลวกก็ไม่ยาก พอน้ำเดือดก็ปิดไฟ นำไข่ลงไปแช่ในน้ำ แค่เก้านาทีก็ได้แล้ว ตอกไข่เลยจ้ะ อืม สุดยอด ต่อไป ไข่ดาว ชอบแบบไหนล่ะ แบบไข่แดงสุก หรือไข่แดงไม่สุก ถ้าอยากให้ไข่แดงสุก ก็แค่เติมน้ำสองช้อนโต๊ะ แล้วปิดฝาครอบ ไม่ยากเลย ทดสอบดูก็ได้ อืม ชัดไหม บางคนชอบไข่ดาวกรอบๆ ต้องใช้กระทะไทย ใส่น้ำมันเยอะๆ ร้อนและฮอตพอตัว อือ ราดอีกค่ะ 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 เป็นไง กรอบพอไหม Next poach egg หรือไข่ดาวน้ำ ต้องใช้ไข่ที่สดมาก และควรตอกใส่ถ้วยเสมอนะจ๊ะ อย่าลืมใส่น้ำส้มสายชู และกวนน้ำก่อนทุกครั้ง จับเวลา สาม นาที โอ้ เลิศ เสร็จแล้ว ว้าว ดูไข่แดงที่ไหลเยิ้มนั่นสิ ยังไม่หมด มีไข่คนด้วย เพื่อความนุ่ม ต้องใส่นม และใส่เนยเยอะๆ จัดมา ลีลาการคนก็คือ ต้องคนจากขอบกระทะเข้ามาด้านในกระทะ แล้วก็ใส่เนยอีก โอ เอ็ม จี ก็จะได้เนื้อไข่คนสวยๆ แบบนี้นะจ๊ะ น่ากินชะมัด สุดท้ายจริงๆ ไข่เจียว ไข่เจียวที่ดีขึ้นอยู่กับการตี ตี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  ตีให้ฟองอากาศเยอะเข้าไว้ อย่าลืมใช้กระทะไทย น้ำมันจะต้องเยอะและร้อน ถ้าอยากฟูนุ่มให้เทต่ำๆ ถ้าอยากฟูกรอบให้เทสูงๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ เจียม เห็นหรือยังว่ามันน่ากินแค่ไหน ลุกค่ะ ลุกขึ้นมาสิคะ มาทำไข่ให้สวย เนียน ฉ่ำ perfect สักฟอง เราเชื่อว่ามันจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ครัว ดอท โค